นี่คือ clamp มัลติมิเตอร์ในแบรนด์ของ Finesi รุ่น ดี เอ็ม ซี หนึ่งร้อย ครับคุณผู้ชม ตัวเครื่องสวยหรูและมีระบบที่ทันสมัยมากครับ มาพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สอง นิ้ว เป็นจอสีความละเอียดที่ สองร้อยสี่สิบคูณสามร้อยยี่สิบ พิกเซลครับ ภายในจะมีคู่มือการใช้งานมาให้ พร้อมทั้งสายวัดขั้วบวกและขั้วลบ สาย temp สำหรับวัดอุณหภูมิ และสาย ยู เอส บี Type C สำหรับใช้ชาร์จแบตเตอรี่ครับ พร้อมทั้งมีช่องสำหรับเสียบชาร์จแบตเตอรี่ Type C โดยอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือทั่วไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม เปิดตัวเครื่องขึ้นมาคุณผู้ชมจะได้เห็นความคมชัดของหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สอง นิ้ว และฟังก์ชันการใช้งานที่ครบจุกๆเลยนะครับ มีโหมดวัดค่าความจุ capacitor โหมดวัดค่าความถี่ โหมดเช็คสายไฟขาด วัดกระแสได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี โหมดวัดค่าแรงดัน เอ ซี และ ดี ซี และโหมดวัดค่าความต้านทานเป็นต้นครับ ตัวเครื่องสามารถวัดอะไรบนบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ได้เลย โดยไม่ต้องถอดอุปกรณ์ออกจากบอร์ดเลยครับ เพราะเขาจะแถมสายวัดปลายแหลมมาให้ครับคุณผู้ชม ตัวเครื่องสามารถวัดค่าความต้านทานบนบอร์ดได้อย่างแม่นยำมากนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้สามารถตรวจวัดค่าความจุของ capacitor ได้ด้วยครับคุณผู้ชม ระบบตรวจวัดได้ในระดับความแม่นยำถึง หมื่น คาวเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวเครื่องสามารถรองรับแรงดัน เอ ซี ได้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ และแรงดัน ดี ซี ที่ หนึ่งพัน โวลต์ครับคุณผู้ชม ตัวเครื่องสามารถรองรับการวัดกระแสได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เลยครับ แบตเตอรี่ภายในอุปกรณ์ความจุที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์ ชาร์จเพียงหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ยาวนานมากนะครับคุณผู้ชม มีโหมดตรวจสอบสายไฟขาดแบบไม่ต้องสัมผัสมาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทำการตรวจสอบด้วยสายวัดหรือด้วยตัวเครื่องเองก็สามารถตรวจเช็คสายไฟขาดได้อย่างสบายเลยครับคุณผู้ชม ตัวเครื่องมีไฟฉายสำหรับใช้งานเวลากลางคืนได้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Finesi ดี เอ็ม ซี หนึ่งร้อย เครื่องมือวัดแบบ clamp มัลติมิเตอร์นั่นเองแหละครับคุณผู้ชม ขอบคุณไปทางผู้ผลิตที่ส่งอุปกรณ์ดีๆ มาให้ทางช่องเรานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากได้ไปใช้งานสักตัว ก็สามารถกดที่ตะกร้าล่างซ้ายมือตรงนั้นได้เลยนะครับ หรือกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ